สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิสรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกีรติยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับเช้านี้เราสองคนมาพร้อมกับธีมที่เรียกได้ว่า
ค่ะ
Merry Christmas นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ห้องส่งของเราบรรยากาศก็เหมือนกับจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย
ใช่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ วันที่เท่าไหร่นะคะ
25 ธันวาคมนี้นะครับกับ Merry Christmas นะครับก็ยังไงใครที่อยากจะส่งความสุขอะไรนะครับหรือว่าส่งหัวใจรัวๆมานะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจแล้วก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยทีเดียวนะครับหรือว่าอย่างที่บอกว่าใครจะกดไลค์กดหัวใจรัวๆมาให้กับพวกเราทีมงานกันได้เลยทีเดียวนะครับผมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันศุกร์นะครับสัปดาห์นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับที่หลายๆคนก็เตรียมตัวที่จะพักผ่อนกันพรุ่งนี้แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับหลายๆคนก็มี
ค่ะ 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 ค่ะ
plan ที่จะไปเที่ยว
ค่ะ
นะครับก็ยังไงฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เชียงราย
อืม
หรือต่างจังหวัดนะช่วงนี้ก็ต้องปฏิบัติตนกันให้เรียกว่า ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันตนเองนะครับจากไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 นะครับนั่นก็คือสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ ล้างมือบ่อยๆค่ะนะคะ
ครับ
เว้นระยะห่างนะคะ Social Distancing ค่ะ
เช่นเคยนะครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับข่าวเด่นนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับรับโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่นในงานประชุมวิชาการราชภัฏวิจัยครั้งที่ 6 ด้วยนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนนะครับเป็นผู้แทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตประทานนะครับโอกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและผู้อำนวยการสถาบันและพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งนะครับเฝ้ารับประทานโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่นในการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาตินะครับในงานราชภัฏวิจัยครั้งที่ 6 ราชภัฏราชภัฏแก่ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนานักวิจัยจากชุมชนดีเด่นนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสู่สาธารณชนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์และบุคลากรนะครับดำเนินการวิจัยเพื่อพัฒนางานท้องถิ่นนะครับในสังคมแล้วก็ประเทศชาติรวมถึงการนำผลงานวิจัยนะครับไปเผยแพร่ใช้ในการแก้ไขปัญหาสังคมและต่อยอดการพัฒนางานวิจัยนะครับอีกทั้งเพื่อยกย่องนักวิจัยที่มีผลงานดีเด่นด้านต่างๆนะครับซึ่งสอดคล้องกับพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราชนะครับ 2547 มาตราที่ 7 ที่กำหนดให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏระยะ 20 ปีนะครับที่กำหนดวิสัยทัศน์ว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันที่ผลิตบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์และเป็นสถาบันหลักที่บูรณาการองค์ความรู้สู่นวัตกรรมในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับโดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งนะครับร่วมประชุมในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นำเสนอบทความวิจัยและบทความวิชาการนะครับโดยแบ่งผลงานออกเป็น 4 ด้านนะครับก็ประกอบไปด้วยด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นยุทธศาสตร์การผลิตและการพัฒนาครูยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาและยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบบริหารจัดการในแบบออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะโดยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะอาจารย์ดร.ณัฐพลสันธิผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะผู้แทนอธิการบดีได้นำนักวิจัยและนัก วิจัยดีเด่นจากชุมชนดีเด่นเข้ารับโล่พระราชทานนะคะก็ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จิราพรมโนวังค่ะอาจารย์สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์สำนักวิชาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเข้ารับรางวัลนักวิจัยดีเด่นค่ะผลงานวิจัยการศึกษาและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีผลงานวิจัยที่โดดเด่นและงานวิจัยที่มุ่งเน้นการพัฒนาภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมอาหารพื้นบ้านของผู้สูงอายุในชุมชนท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุในชุมชนได้มีความสุขอย่างยั่งยืนภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีส่วนร่วมและการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุในชุมชนนั้นด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงการพัฒนาผู้สูงอายุให้มีรายได้ในชุมชนโดยมุ่งเน้นการนำผลจากวิชาการเพื่อรับใช้สังคมอีกทั้งการวิจัยนั้นสามารถนำไปสู่การพัฒนาร่วมกับการบริการวิชาการการลงพื้นที่ที่สร้างองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่ชุมชนนะคะอาทิเช่นการพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมออกแบบบรรจุภัณฑ์ของผู้สูงอายุในพื้นที่งานวิจัยจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็ตลอดจนการสร้างรายได้เสริมให้แก่ผู้สูงอายุค่ะ
ครับผม
ส่วนท่านที่2ค่ะก็เป็นนายสุพจน์ตีจาค่ะรางวัลนักวิจัยจากชุมชนดีเด่นค่ะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะและความสนใจในด้านงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสังคมโดยเน้นการเรียนรู้สุขภาวะชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะแนวทางการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นบ้านกลไกการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการพัฒนาเชิงวิชาการในกระบวนการวิจัยชุมชนที่เกิดการนำประโยชน์ที่ได้นะคะไปสู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะในการสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนค่ะการทำงานในชุมชนที่อุทิศตนเพื่อการพัฒนาศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นด้วยนะคะโดย ก็มีผู้บริหารค่ะนำโดยอธิการบดีนะคะแล้วก็ผู้บริหารหลายๆท่านร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผมก็แสดงความยินดีนะครับกับนักวิจัยนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันด้วยนะครับเรียกได้ว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยของเรานะครับมีความหลากหลายนะครับในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งที่สำคัญของทางมหาวิทยาลัยนะครับที่จะร่วมกันขับเคลื่อนงานวิจัยนะครับเพื่อพัฒนาชุมชน และท้องถิ่นเราต่อไปด้วยนะครับ มาถึงข่าวนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับกับชมรม
ค่ะ
To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ได้มีการต้อนรับคณะศึกษาดูงานกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทรีย์ยาวธานีนะครับท่านรองอธิการบดีก็ได้ ฐานะนะครับเลขานุการชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับซึ่งถือว่าเป็นชมรมแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการแกนนำชมรม To Be Number One ต้อนรับคณะครูอาจารย์นะครับจากสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาทั้งของรัฐและเอกชนนะครับนำโดยนายวินยูสันติภาพวัฒนานะครับศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนำคณะเข้าศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาครูอาจารย์นะครับในสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจนะครับในกระบวนการการจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One และยกระดับสถานะของสถานศึกษาให้มีความพร้อมนะครับในการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานไปสู่ความเข้มแข็งมีมาตรฐานและเกิดนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะครับในโอกาสนี้นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทรีย์ยาวธานีได้บรรยายในหัวข้อเรื่องก่อเกิด To Be มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายชมรมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับและองค์ความรู้ที่ได้จากการดำเนินงานสูตรลับ M Strong นั่นเองนะครับให้แก่คณะศึกษาดูงานหน้าหอปรัชญารัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็
ค่ะ
มีทั้งคณาจารย์ใช่ไหมครับคุณครู
ค่ะคุณครูนะคะ
มาร่วมศึกษาดูงานกัน
ใน ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
อีกข่าวหนึ่งนะคะก็จะเป็นข่าวในช่วงที่2นะคะในช่วงนี้เราก็พักเบรกกันก่อนนะคะ
ครับ ครับผมช่วงหน้ายังมีข่าวของ
ช่วงหน้ายังมีข่าว
การ
ค่ะ
สมัครสอบนะครับ
ใช่นะคะ แล้วก็การประกวดแข่งขันต่างๆนะคะหลากหลายกิจกรรมด้วยแล้วก็มีข่าวแจ้งในส่วนของกองพัฒนานักศึกษาในเรื่องของการ
ครับผม
ผ่อนผันทหารด้วยนะคะ
ครับผมช่วงนี้พักเบรกสักครู่นะครับ ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับเริ่มต้นข่าวแรกในช่วงนี้นะครับก็เป็นข่าวที่สำคัญสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับที่ต้องการจะสอบนะครับในการทดสอบ
ค่ะ
EIT หรือว่าทดสอบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก่อนจบนั่นเองนะครับโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมีการประกาศกำหนดทดสอบความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก่อนจบการศึกษาหรือว่า Exit Exam IT Test นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ผ่านการทดสอบโดยครั้งนี้นะครับเป็นการทดสอบครั้งที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2563 ด้วยนะครับผู้ที่สามารถลงทะเบียนสอบซ่อมได้ก็คือจะต้องเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ขึ้นไปที่ยังสอบไม่ผ่านนะครับนักศึกษาต้องผ่านการทดสอบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแรกเข้าหรือว่า BIT มาแล้วนะครับโดยให้นักศึกษาลงทะเบียนทดสอบนะครับที่เว็บไซต์ exitexam.crru.ac.th นะครับภายในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับผม
ค่ะ หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
ชำระค่าลงทะเบียนสอบนะคะระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคมที่กองคลังค่ะแล้วก็เราจะทำการทดสอบในวันที่
ครับ
23 นี้แล้วนะคะพี่ปูมแล้วก็จะประกาศผลในวันที่ 24 ธันวาคมค่ะทางเว็บไซต์นะคะก็มีข้อปฏิบัติในการเข้าสอบนะคะสำหรับนักศึกษานั้นนะคะจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะและจะต้องทำการคัดกรองจุดคัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้าทำการทดสอบค่ะกรณีที่ไม่มีบัตรนักศึกษานะคะก็ให้ใช้บัตรประชาชนบัตรทางราชการที่มีรูปตนเองเช่นใบขับขี่เพื่อเข้าทำการทดสอบนะคะแล้วก็แต่งกายให้สุภาพค่ะนะคะแล้วก็
ครับ
นักศึกษาที่ไม่มีบัตรนะคะประจำตัวไม่อนุญาตให้เข้ารับการทดสอบนะคะฉะนั้นเองก็อยากให้น้องๆเตรียมนะคะเอกสารบัตรต่างๆให้พร้อมนะคะแล้วก็ ข้อสุดท้ายค่ะนักศึกษาจะต้องดูแลทรัพย์สินของตนเองด้วยตนเองนะคะแล้วก็ปิดเครื่องโทรศัพท์สื่อสารทุกชนิดค่ะในขณะที่เข้ารับการทดสอบนะคะ
ครับผมก็ยังไงฝากไปถึงน้องๆนักศึกษานะครับที่ต้องการจะสอบ EIT นะครับตอนนี้อย่าลืมสมัครทางออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ exitexam.crru.ac.th ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับเหลือไม่กี่วันแล้วในการทดสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
มาถึงกิจกรรมนะครับเทศกาลที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่สนใจในเรื่องของศิลปะนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนดีไปชมเทศกาลนี้ได้นะครับโดยสำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับขอเชิญชมนิทรรศการแสดงผลงานออกแบบ
ค่ะ
Two Side นะครับของนักศึกษากราฟิกดีไซน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั่นเองนะครับซึ่งจะแสดงตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
จนถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้ณ Northern Market นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงรายโดยงานนี้นะครับมีการแสดงในหัวข้ออะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะก็มีการแสดงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สื่อวิดิทัศน์นะคะสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อปลุกจิตสำนึกในด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะแล้วก็การออกแบบภาพประกอบในแนวไซเบอร์พังก์นะคะก็เป็นการนำเสนอเรื่องราวในเรื่องของรามเกียรติ์ตอนศึกมยราบนะคะแล้วก็แนวการออกแบบยาสามัญประจำบ้านสำหรับเด็กนะคะของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งในงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้น้องๆที่ไปร่วมงานด้วยนะคะนั่นก็คือว่า การร่วมระบายสี digital painting ค่ะ ซึ่งก็มีของแจกมากมายในงานด้วยนะคะ
ครับงานนี้ผู้ปกครองสามารถพาน้องๆหนูๆลูกหลานนะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับในบูธก็มี
ค่ะ
ให้น้องๆเนี่ยได้ระบายสีกันด้วยนะครับได้แสดงความสามารถด้วยนะครับแล้วก็มีของแจกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับร่วมชมเทศกาลนะครับ Two Side ได้ที่นัท Northern Market นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนั่นเองนะครับผม
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวจากกองพัฒนานักศึกษาค่ะนะคะก็มีเป็นการแจ้งนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่
ครับ
ต้องการผ่อนผันทหารค่ะประจำปีการศึกษา 2563 นะคะซึ่งนักศึกษาชายที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์นะคะแล้วก็อายุไม่เกิน 26 ปีบริบูรณ์ค่ะที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่านะคะก็ดำเนินการค่ะยื่นเรื่องขอผ่อนผันทหารได้นะคะซึ่งรอบนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของรอบเก็บตกแล้วนะคะก็เปิดให้ดำเนินการระหว่างวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นี้แล้วนะคะซึ่งน้องๆท่านใดนะคะที่ทราบข่าวนี้แล้วนะคะก็เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะยื่นเรื่องขอผ่อนผันทหารค่ะโดยติดต่อที่กองพัฒนานักศึกษานะคะ
ครับผมก็ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายนะครับในการส่งเอกสารกันแล้วนะครับอย่าลืมน้องๆที่ต้องการจะผ่อนผันเอกสารนะครับในการทหารอย่าลืมนะครับส่งเอกสารตามที่ทางมหาลัยกำหนดด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้ดำเนินการอย่างถูกต้องด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นประกาศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะในเรื่องของการกำหนดชำระ
ครับ ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมการศึกษาค่ะสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะซึ่งก็น้องๆสามารถที่จะลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะปริ้นแบบฟอร์มนะคะชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้นะคะที่เว็บไซต์ www.reg2.cru.ac.th ได้นะคะก็ดำเนินการชำระค่าธรรมเนียมระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนะคะวันนี้วันที่
ครับ วันสุดท้ายแล้วในการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับผม
ใช่ ค่ะ ก็ให้น้องๆติดต่อชำระได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดค่ะธนาคารกรุงไทยจำกัดและธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะก็ไม่อยากให้น้องๆพลาดระยะเวลาดังกล่าวนะคะ
ครับผมใครที่ฟังอยู่นะครับอย่าลืมแชร์ข่าวนี้ไปถึงเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันใครที่ยังไม่ได้ชำระค่าเทอมนะครับรีบเลยวันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับส่วนการชำระค่ารักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะครับก็จะมีการแบ่งนักศึกษาเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับชำระตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15
ค่ะ
กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็กลุ่มเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับชำระจนถึงวันที่21 กุมภาพันธ์ 2564 ด้วยนะครับใครที่มีข้อสงสัยติดต่อได้ที่กองคลังสำนักงานอธิการบดีของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับผม
ค่ะ
มาถึงข่าวของการขอรับทุนกันบ้างนะครับโดยทุนมูลนิธิทิสโก้เพื่อการศึกษานะครับตอนนี้เปิดรับสมัครนักศึกษานะครับทุกชั้นปีเลยนะครับทุกสาขาวิชาด้วยกันนะครับเพื่อคัดเลือกรับทุนของมูลนิธิเป็นทุนให้เปล่านะครับปีละ 12,000 บาทด้วยกันต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษานะครับคุณสมบัติก็คือจะต้องเป็นผู้ที่
ไม่ได้รับทุนใดๆมาก่อนนะคะก็อย่างเช่นกยศและกรอนะคะซึ่งนักศึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดนี้ก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้รับ
ครับ
ขอเข้ารับทุนได้นะคะโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอรับทุนการศึกษาทุนใหม่นะคะได้นะคะที่เว็บไซต์ Tisco Foundation นะคะ .org นะคะ /thai นะคะ /conduct3 นะคะก็หรือง่ายๆนะคะเข้าที่เพจของมูลนิธิเทสโก้เพื่อการกุศลนะคะแล้วก็เราจะมีลิงก์ให้นะคะสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มการรับสมัครได้เลยนะคะซึ่งหากมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะคะจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่กองพัฒนานักศึกษาติดต่อได้ที่พี่อ้อยเลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 053776019 ค่ะซึ่งก็จะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 นี้นะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าทุนนี้เป็นทุนให้เปล่าให้ปีละ 12,000 บาทต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษานะคะ
ครับผมน้องๆนักศึกษาที่ขาดแคลนเรื่องของทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ
ค่ะ
เราต้องการทุนนะครับอย่าลืมติดต่อที่ฝ่ายเงินทุนนะครับของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับที่คุณอ้อยนะครับ 053776019 ต่อ 15 นั่นเองนะครับมาถึงข่าวการประกวดกันบ้างก็แล้วกันนะครับกับการประกวด
ค่ะ
Smart Learning During COVID-19 นะครับเป็นการร่วมประกวดคลิปวิดีโอนะครับในหัวข้อเรียนออนไลน์ให้ปังนี่เรียนยังไงนะครับ
ค่ะ
นำเสนอผ่านคลิปวิดีโอใช่ไหมครับพี่หนิง
ใช่ค่ะก็เรียนออนไลน์อย่างไรให้ปังนะคะทุกๆรางวัลนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมีกิตติบัตรมอบให้ด้วยนะคะและ 10 ผลงานที่ได้รับการคัดเลือกนะคะก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรแล้วก็จะนำไป จัดแสดงในงานสัมมนาออนไลน์ด้วยนะคะเรียกได้ว่าโอกาสนี้ก็เปิดโอกาสให้น้องๆ
ครับ
ทั่วประเทศเลยเยาวชนทั่วประเทศนักศึกษาทั่วประเทศนะคะเยาวชนก็น้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะแล้วก็นักศึกษาสถาบันอุดมศึกษานะคะทั่วประเทศได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรมการได้เข้ามา
ครับ
ผลิตคลิปวิดีโอนะคะที่จะมาแชร์นะคะเทคนิคคลิกต่างๆนะคะเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์อย่างไรให้ปังนะคะมาร่วมแชร์ผ่านสื่อวิดีโอกันได้ค่ะ
ครับผมซึ่งงานนี้นะครับก็การประกวดก็จะมีรางวัลให้ด้วยใช่ไหมครับพี่หนิง
ค่ะ
ซึ่งคลิปวิดีโอที่ได้รับการผ่านการคัดเลือกนะครับจำนวน 10 คลิปเนี่ยจะได้รับใบประกาศนียบัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท และคลิปวิดีโอจะได้รับการคัดเลือกนะฮะนำไปแสดงในการสัมมนาออนไลน์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้รับเลือกจะได้รับ e-certificate นะครับก็คือเป็น ประกาศนียบัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับมอบให้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่อาจารย์จุฑารัตน์นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0625769686 ค่ะ
ครับผม อีกหนึ่งการประกวดนะครับกับการประกวดหนังสั้นฮีโมฟิเลียสนุกกับชีวิตนั่นเองนะครับโดยงานนี้จัดโดยชมรมผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับก็ร่วมกับมูลนิธิโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษานะครับทุกคนเลยนะครับส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดหนังสั้นฮีโมฟิเลียสนุกกับชีวิตเพื่อสร้างความเข้าใจนะจากโรคฮีโมฟิเลียนะครับกับสังคมให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ได้เกิดความตระหนักและก็เข้าใจผู้ป่วยนะครับพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยส่งผลดีต่อการคิดการใช้ชีวิตและร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยโรคอื่นๆได้ด้วยนะครับโดยใช้สื่อที่สร้างสรรค์อย่างหนังสั้นนะครับเพื่อดึงความสนใจพร้อมเปิดโอกาสให้นักศึกษานะครับได้แสดงความสามารถได้มีพื้นที่ในการนำเสนอผลงานเพื่อสังคมนะครับและก็งานนี้นะครับยังมีโอกาสเวิร์กช็อปนะครับเพื่อรับความรู้ด้านการทำหนังสั้นจากมืออาชีพด้วยนะครับเพื่อเป็น
ค่ะ
young blood นะครับเป็นคนรุ่นใหม่มาร่วมสร้างผลงานอื่นๆให้กับสังคมนะครับงานนี้ใช้เงินมูลค่ากว่า 150,000 บาทนะครับพร้อมเพื่อรางวัลประกาศนียบัตรและโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับผู้กำกับชื่อดังกันด้วย
50,000 บาท ใช่นะคะซึ่งผลงานที่จะส่งเข้าประกวดนั้นจะต้องมีความยาวเนื้อหาไม่เกิน5นาทีนะคะรวมทั้ง intro รวมทั้ง การตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีกำหนดการประกวดนะคะปฏิทินการประกวดก็คือใน วันที่ 15 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 นั้นจะเป็นการส่งแบบ Storyboard เข้าไปนะคะแล้วก็จะมีการประกาศผลรอบแรกนะคะวันที่
ครับ
23 มกราคม 2564 ค่ะและเข้าร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อประหว่างวันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะจากนั้นค่ะส่งผลงานหนังสั้นค่ะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2564 ค่ะและจะประกาศผลนะคะรางวัลในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี้นะคะ
ครับ
การประกวดเองก็มี เงินรางวัลมอบให้พร้อมประกาศนียบัตรพร้อมถ้วยรางวัลด้วยนะคะซึ่งก็จะมี ประเภทการประกวดอยู่ 3 ประเภทนะคะนั่นก็คือประเภทบุคคลทั่วไป ประเภทอุดมศึกษาประเภทมัธยมศึกษาค่ะเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า
ครับผม
150,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไงใครที่สนใจนะครับคลิกเข้าไปที่ Facebook ของชมรมผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียแห่งประเทศไทยได้นะครับผมงานนี้ก็เรียกได้ว่าน้องๆจะได้รับเรื่องราวของความรู้ใหม่เกี่ยวกับโรคฮีโมฟิเลียนะครับที่
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่เคยได้ยินเนาะว่าโรคเลือดออกง่ายเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับทำให้สังคมนี้ได้รับรู้ถึงว่าโรคนี้นะครับมันสำคัญยังไงแล้วก็ผู้ป่วยที่ป่วยโรคนี้เนี่ยเขาจะต้องใช้กำลังใจขนาดไหนในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับสังคมให้ได้นั่นเองนะครับผม
ใช่ ค่ะ
มาถึงข่าวส่งท้ายกันนะครับกับการรับสมัครนักศึกษาภาคปกติประเภทรับตรงประจำปีการศึกษา 2564 นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครทั้ง2ประเภทก็คือสอบคัดเลือกแล้วก็รับตรงด้วย
ค่ะ
นะครับ
สำหรับการสอบคัดเลือกนะคะก็จะได้แก่คณะครุศาสตร์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 นี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับประเภทรับตรงค่ะไม่ต้องสอบ TCAS ไม่รวม GAT PAT ใดๆนะคะสมัครตรงได้เลยนะคะเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ค่ะ
ครับผมโดยน้องๆนักศึกษานะครับที่สนใจเข้าไปทางเว็บไซต์ admission.crru.ac.th นะครับสมัครออนไลน์นะครับพิมพ์ใบชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้วก็นำเอาใบชำระค่าธรรมเนียมนะครับไปชำระเงินที่ธนาคารใกล้บ้านด้วยนะครับผมซึ่งงานนี้นะครับอย่างที่พี่หนิงบอกว่าไม่รวม
ค่ะ
TCAS
ค่ะ
ไม่รวมผลคะแนน GAT PAT ด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ แล้วก็น้องๆที่เรียนทั้งชั้นมัธยมจบม.6 แล้วนะครับหรือว่าเทียบเท่ากศน.
ค่ะ ค่ะปค่ะหรือว่าปวส
ปวส ปวชนะครับ
ค่ะปวช ค่ะ
ใครที่สนใจจะเรียนทั้ง4ปีแล้วก็4ปีเทียบโอนนะครับมีให้เรียนได้นะครับใครที่สนใจก็เข้าไปได้นะครับที่ Facebook Fanpage นี้นะครับรับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ชาว รั้วเท้าแสกกัน
ใช่นะคะ
นั่นเองนะครับ
สามารถที่จะ เข้าไปที่เพจรับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้นะคะเราก็จะมีลิงก์แล้วก็ QR code ให้นะคะก็สมัครง่ายค่ะนะคะคลิกลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลออนไลน์ปริ้นใบ
ครับ ง่ายๆเลย
ชำระค่าธรรมเนียมนะคะติดต่อเคาน์เตอร์ธนาคารก็เรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะ
ครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับสำหรับรายการช่วงหน้านะครับกับรายการที่นี่มีคำตอบนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราได้เชิญน้องเกษราเชื้อเมืองพานะครับซึ่งเป็นนักศึกษาโปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์สำนักวิชาบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยนะครับมาพูดคุยกันวันนี้น้องจะคุยกันถึงเรื่องอะไรครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะในเรื่องของการเรียนนะคะซึ่งตัวน้องเองก็ได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองเหรียญเงินนะคะแล้วก็
เหรียญเงิน
อย่างน้อยๆก็คือได้มีโอกาสนะคะมาพูดคุยนะคะร่วมรายการนะคะพูดถึงเทคนิคการเรียนการทำกิจกรรมนะคะและรูปแบบการดำเนินชีวิตในรอบรั้วมหาลัยการเป็นชีวิตนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราจะต้องมีความพร้อมมีการเตรียมตัวยังไงบ้างการใช้ชีวิตเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับกับเรื่องราวของการเรียนเรียนยังไงให้ได้เหรียญเงินแล้วก็ ทั้งเรียนกิจกรรมแบ่งเวลายังไงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเช้านี้นะครับก่อนที่จะพักอาหารเที่ยงกันนะครับกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
English Broadcast
ใช่นะคะก็จะมีน้องๆค่ะนะคะจากคณะโปรแกรมวิชา
โปรแกรมวิชา ภาษาญี่ปุ่น
ใช่
นะวันนี้จะมาร่วมจัดรายการกัน
นะ ค่ะนะพร้อมกับมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวนะคะสาระดีๆนะคะทั้งเรื่องของ
ครับ
ถ่ายทอดเป็นภาษานะคะภาษา อังกฤษนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องสอดแทรกในเรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นเข้ามาด้วยร่วมแลกเปลี่ยน่กันในรายการนะคะ
ครับ นี ครับผมและวันนี้นะครับเรายังมีต่อในช่วงบ่ายนะครับกับ2รายการที่สนุกสนานเลยนะครับกับ
ค่ะ
Buddy Talk นะครับ2คู่ซีวันนี้ก็ยังมีเรื่องราวนะครับกับ topic ดีๆ
ใช่
มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมและวันนี้ปิดท้ายด้วยนะครับรายการ CRRU Special นะครับวันนี้เราได้เชิญแขกรับเชิญนะครับที่ได้รับรางวัลร่วมโครงการนะครับกับกรุงศรีอุดมศึกษาซึ่งเราได้พูดคุยไป
อืม คุยกันไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
นะครับแล้วก็บังเอิญว่ามีกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้นะครับนำโครงการใช่แล้วนะครับและได้รางวัลระดับประเทศมาเลย
ค่ะส่งผลงาน ว้าวนะคะ
นะครับผมเดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายๆนะครับมาพบกับน้องๆนักศึกษากันได้นะครับว่าผลงานที่น้องก็ส่งไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างแล้วทำไมถึงได้รับรางวัลถึงระดับประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยอีกหนึ่งรางวัลด้วยนะครับผม ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับยังไงพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในวันจันทร์พุธและวัน
ค่ะ พุธ ศุกร์ค่ะนะคะช่วงเวลา
ครับผม
9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ
ครับผม
และกับรายการ CRU on Air Live ตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึงเที่ยงวันกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมบูมวิศรุต พุ่งคำพาครับ
เน่งกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ